ถึงผู้ที่เกิดลัคนาราศีเมถุนตุลกุมนะคะนี่จะเป็นไกด์ดวงดีของคุณนะคะ ภายใน 30 วันนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้างนะคะ เดี๋ยวใช้วิจารณญาณในการรับฟังเนาะ สำหรับคนที่เข้ามาเจอนะคะ คลิปสุ่มคลิปนี้นับไปเลย 30 วันนะคะ พลังงานเป็นแบบไหนนะคะ โอ้โห Six of Swords ขึ้นมา บางคนกำลังเดินทางนะคะ หรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายนะคะ เกิดขึ้นนะคะ บางคนก็กำลังที่จะ move on นะคะ จากสิ่งเดิมๆในชีวิตอะเนาะ มีความเหนื่อยนะคะ ช่วงนี้แบบแทบจะไม่มีเวลาเลยนะคะ งานเยอะมากนะคะ ทำงานสะสางนะคะ เป็นช่วงที่แบบว่า มุ่งมั่นพอสมควรนะคะ ความรับผิดชอบอะไรอย่างเงี้ย The Star Two of Cup ว้าว <laughs> ว่าไงบูโน่ บางคนนะคะ มีการแบบว่า หวังหรืออธิษฐานนะคะ ขอให้แบบเจอใครสักคนนะคะ ดึงดูดในลักษณะของความรักเข้ามาด้วยนะคะ หรือว่าบางคนกำลังแบบทำภารกิจนะคะ soul searching หรือว่าการ manifest บางเรื่องนะคะ มาดูไฮไลท์ของคุณนะคะ ภายใน 30 วันนี้ ชาวธาตุลมนะ Strength นะคะ คุณพยายามจะ ต่อสู้นะคะ หรือเอาชนะกับอุปสรรคนะคะ ด้วยความชาญฉลาดแล้วก็วางแผนนะคะ ต้องวางแผนนะคะ กับการสู้ครั้งนี้หรือว่าการจัดการกับบางเรื่องนะคะ King of Pentacles ขึ้นมา ใช้ประสบการณ์ที่เรามีอยู่นะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของงานนะคะ อาจจะเป็นช่วงที่คุณอาจจะเจองานหนักนะคะ มีการวางแผนการลงทุนนะคะ หรือว่าเกี่ยวข้องกับการตัดสินใจบางเรื่องในเรื่องของการงาน มันอาจจะไม่เกี่ยวกับการตัดสินใจ แต่งานมีอิทธิพลเยอะมากภายใน 30 วันนี้นะคะ The Lover ว้าว มีเกณฑ์จะได้เจอใครสักคนนะคะ อย่างที่คุณแบบ อธิษฐานไว้นะคะ ในภายในแบบ 30 วันนี้อาจจะเจอผ่านหน้าที่การงานนะคะ ก็เป็นไปได้เช่นกันเนาะ อีกหนึ่งสิ่งนะคะ ภายใน 30 วันนี้ เหมือนคุณจะเจอทางออกนะคะ หรือว่าจะเจอทางเลือก เกี่ยวกับ ปัญหาอุปสรรคหรือความเหนื่อยได้นะคะ เหมือนจัดการทุกสิ่งทุกอย่างได้ หรือว่ามี offer หรือว่าทางเลือกเข้ามา เนาะ ปัญหาของคุณคือการทำงานหนักนะคะ ภายใน 30 วันนี้ก็ต้องดูแลสุขภาพด้วยเนาะ แต่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรที่แบบยิ่งใหญ่นะคะ ไม่ต้องกังวล ขอดูหน่อยนะคะว่า สปิริตของคุณบอกอะไรกับเจ้า Strength เป็นตัวตนของตัวเองมาก <laughs> ภายใน 30 วันนี้นะคะ เหมือนคุณจะพยายามที่จะเคลียร์นะคะ สิ่งที่เผชิญอยู่ให้ได้นะคะ ด้วยความแบบมุ่งมั่นแล้วก็พลังของตัวเองนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบมีแรงบันดาลใจมีพลังสูงนะคะ ในเรื่องของการทำงาน นะคะ ขับเคลื่อนออกมา จินตนาการเริ่มผุดเริ่มออกมา แต่ที่สำคัญนะคะ คุณจะมีเหมือนแบบ offer เข้ามานะคะ หรือว่าข่าวในเรื่องของความช่วยเหลือสถานการณ์ หรือแบบมีทางเลือกมีทางออกอย่างเงี้ยนะคะ แต่ถ้าคุณจะเจอใครนะคะ ถ้าเป็นแบบความรักหรือมิตรภาพ คนนี้น่าจะเป็นชาวธาตุน้ำ โอ้ มีเยอะนะคะ บางคนมีเกณฑ์ได้เจอใครสักคนแบบ จากนี้ไปอ่ะ อาจจะได้เจอแบบ2คนนะคะ ขึ้นไป นะคะ เข้ามานะคะ มาพูดคุยมาติดต่ออะไรอย่างเงี้ยเนาะ ดีใจด้วยกับสายโสดนะคะ ทีนี้นางฟ้าอยากจะบอกอะไรคุณนะคะ นางฟ้าอยากจะบอกอะไรคุณ Let's go นะคะ อะไรที่คุณยอมจำนนอยู่คุณนะคะจำเป็นที่จะต้อง control ตอนนี้เราอาจที่จะแบบคำว่ายอมจำนนมันไม่ได้แบบว่า เลวร้าย คุณอาจจะหยุดอยู่กับตัวเองนะคะหรือเบรก นะคะ หรือว่า ยอมทำความเข้าใจกับบางเรื่องนะคะ แล้วคุณ จำเป็นอย่างมากที่จะ control นะคะ หรือว่าจัดการ นะคะ Your relax energy repeat attract and desire สิ่งที่จะทำให้คุณนะคะ ดึงดูด เป็นแรงดึงดูดได้ที่ดีในช่วงนี้ก็คือ คุณจะต้องพักผ่อน นะคะ แล้วก็การตัดสินใจอะไรนะคะ ถ้าเหนื่อย ถ้าเครียด ถ้าหัวร้อนเนี่ย ไม่สามารถตัดสินใจได้ดีที่สุด คุณจะต้องพักผ่อนก่อน นะคะ นี่คือสิ่งที่นางฟ้าบอกคุณมา ใบที่2นะคะ เป็นช่วงที่คุณฝึกฝนกับบางเรื่องนะคะ เกี่ยวกับประจำวันของคุณ คุณอาจจะฝึกฝนอะไรอยู่นะคะ ทักษะ skill นะคะ หรือว่า talent พรสวรรค์ของคุณนะคะ ที่เอามาใช้เกี่ยวกับงาน นะคะ แต่การฝึกฝนนี้นะคะ จะต้องบวกมากับความมั่นใจของคุณด้วยนะคะ ภายใน 30 วันนี้ผลลัพธ์ดีๆเรื่องใด ขอดูเจ้า6ดาบ 6ดาบ มาบอกว่า a new way ที่ที่คุณจะไปนะคะ ทิศทางใหม่ของคุณนะคะ give you more energy Greater healing เอ้ย greater health นะคะที่ทางที่คุณจะไปที่ที่คุณจะแบบว่าเปลี่ยนแปลงนะคะคุณจะนำพาคุณไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ดีกว่า แล้วก็พลังงานดีกว่านะคะ แล้วคุณนะคะก็สามารถที่จะเป็นแบบช่วงเวลาหรือเป็นทางที่คุณน่ะจะสามารถที่จะ มันดีกับสุขภาพของคุณนะคะหรือทิศทางต่อจากนี้นะคะ มันจะเคลียร์นะคะ แล้วก็ คุณจะ strong นะคะ อีกครั้งหนึ่งหรือว่ามันจะทำให้เรา strong นะคะ กับเส้นทางของคุณ รวมไปถึง manifest นะคะ ability manifestation ability คุณเข้าสู่นะคะ สถานีแห่งการดึงดูดนะคะ ขอคำแนะนำนะคะ เกี่ยวกับการดึงดูดของคุณภายใน 30 วันนี้นะคะ ให้เมถุนตุลกุมเนาะการดึงดูดของคุณ คุณจะต้องโฟกัสนะคะ เพราะว่าบางทีคุณคิดอะไรไม่ออก จะต้องมองภาพนั้นให้แบบใหญ่แล้วก็ชัดเจนนะคะ การดึงดูดของคุณอาจจะเป็นเกี่ยวกับ มันเหมือนมี ทางเลือกที่ดีมากๆนะคะ เข้ามาข่าวดีการขยับขยาย นะคะเข้ามาเห็นแสงตะวันไหมTwo of Wands เป็นไพ่ที่ดีมากในเรื่องของการขยับขยายนะคะ ข่าวดีใกล้เข้ามาแล้วนะคะ การ ทำสิ่งที่มีอยู่ให้ดีมากกว่าเดิม หรือได้ผลลัพธ์ที่ดีมากกว่าเดิม นะคะ มองโลกในแง่บวก สิ่งที่จะให้ energy คุณได้มากที่สุดนะคะ ก็คือพระอาทิตย์นะคะ ออกไปรับแสงพระอาทิตย์ นะคะ Devil ขึ้นมา บางคนก็อาจจะมี เกี่ยวข้องกับต้องบำบัดนะคะ จากกาที่2ของคุณด้วยนะคะ หรือบางคนช่วงนี้อาจจะเป็นภูมิแพ้ก็ได้ต้องดูแลรักษาสุขภาพการทำงานหนัก นะคะ ใบสุดท้าย Manifest จริงๆด้วย The Magician ขึ้นมานะคะ ความรู้ความสามารถหรือว่า talent ของคุณนะคะ จะนำพาคุณไปสู่แบบ ทิศทางที่ดีมากสำหรับคุณนะคะตรงแบบเริ่มต้นได้แล้วนะคะ ขอให้คุณโชคดีนะคะ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์นะคะ ให้หมอโบด้วยนะคะ เลิฟๆค่ะ